สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 นะครับ มาดู SET หลังจากที่หยุดพักนะครับพักเที่ยงนะครับก่อนที่จะต่อกันในตอนบ่าย ตอนนี้ก็เป็นการหยุดพัก ราคา SET บวกอยู่ 3.67 จุดนะครับอยู่ที่ 1,119.36 จุดนะครับ คือ ลักษณะของ SET ในช่วงนี้ก็ยังบอกว่าอีกประมาณอาทิตย์เนี่ย SET ยังคงพุ่งค่อยๆพุ่งขึ้นต่อไปนะครับ ถ้าเกิดไม่มีข่าวเลวร้ายต่างๆ ราคา SET ยังคงจะต้องบวกพุ่งขึ้นไปนะครับMAI ก็บวกอยู่ 2.70 จุดนะครับอยู่ที่ 235.53 จุดนะครับ ส่วน SET จะขึ้นไปที่เท่าไหร่ไปดูกันก่อนนะครับ SET มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับจุดสูงสุดของเขานะครับก็คือ มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ 1,000 เดี๋ยวนะครับ ขอดูกันจะชัดจะหน่อยนะครับราคาที่ SET จะขึ้นไปก็คือ 1,164 นะครับอาจจะเป็นตรงนั้นนะครับ ส่วนนะครับถ้าเขาจะลงไปอีกคราวหน้าคือครั้งนี้นะครับ เขาจะต้องไซด์เวย์ขึ้นไปก่อนนะครับเขาจะมาแถวๆนี้ก่อน ที่ 1,119 จุดนะครับ แล้วก็พอถึงตรงนี้เสร็จจังหวะถัดไปเขาก็จะลงยาวนะครับ จะลงมายาวที่ 900 จุดนะครับในจังหวะถัดไป ตรงตอนนี้คือจะเป็นจังหวะขาขึ้น และเดี๋ยวเขาก็จะลงมานะครับ มันเป็นเรื่องปกติของการขึ้นลงของกรอบ linear regression นะครับ คือหลักการของเราก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอยู่ในกรอบ linear regression สีเขียวสีแดงนะครับ โดยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ในกรอบของ Bollinger Band นะครับจะเห็นว่า Bollinger Band นำไปก่อน แต่ราคาจะอยู่ในกรอบของ Bollinger Band นะครับ มันจะอยู่ในกรอบ Bollinger Band และ Bollinger Band จะอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ ไม่เข้าใจ ยังต้องทำความเข้าใจนะครับ ก็คือ Bollinger Band เนี่ยมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงตามกรอบ สีเขียวใหญ่ แต่ว่าราคาจะอยู่ในกรอบของ Bollinger Band นะครับเราให้ท่านฟังแบบนี้หวังว่าท่านจะเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้น SET จะเป็นจังหวะขาขึ้นไปนะครับ ทีนี้นะครับเราจะไปเก็งกำไรจากนักลงทุนนำเม็ดเงินเข้ามานะครับ ตัวแรกของวันนี้นะครับ โดยตัวแรกนั้นจะเป็น SCB นะครับ นักลงทุนสนใจให้ความนิยม ลงทุนใน SCB ที่ 23.42 million นะครับ วันนี้ลงทุนนำเม็ดเงินเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับ 200 กว่า ล้านนั่นเองนะครับ โดยราคาของ SCB ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ราคา SCB อยู่ที่ 220 สตางค์หรือ 220 บาทนั่นเองนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมา SCB นั้นก็บวกไปติดลบนะครับ ไม่ได้บวกนะครับ ติดลบอยู่ 2%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 2%นะครับ 1 week ที่ผ่านมาก็ ยังบวกขึ้นมา 0.84%นะครับ PE ของ SCB อยู่ที่ 8.95 เท่านะครับ มี yield ที่ 8.70%แล้วก็มี EPS หรือกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 3.71 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 8.44 บาท เป็นตัวที่ ปันผลมากที่สุดในกลุ่มของ Sector Bank นะครับ ที่ มีการปันผล ให้นักลงทุนตั้ง 8 บาท 44 สตางค์ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ไปดูจังหวะของราคานะครับก็คือยังคง sideway แล้วก็อยู่เหนือเส้น 200 วัน ก็สามารถยืนอยู่เหนือเส้น 200 วันไปได้นะครับ โดยนะครับแม้ว่ามี volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่ทั้งสีแดงนะครับ มี volume อยู่ที่ 6.91 million นะครับ RSI Sideway ออกด้านข้างนะครับอยู่ที่ 56 นะครับ MACD Sideway ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero เป็นจังหวะขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ โดยยืนยันด้วย Parabolic SAR เป็นวันแรกที่มีจุดไข่ปลา นะครับในวันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับ ที่มีจุดไข่ปลา แสดงให้เห็นว่า ราคาเป็นจังหวะขาขึ้นนั่นเองนะครับ โดยยืนยันด้วย MACD แล้วก็ OBV นะครับยังคงเป็นจังหวะ sideway ถึง sideway ไปด้านข้าง เพราะนั้น เก็งกำไรได้ต่อไปสลับตัว SCB นะครับ นี่คือจังหวะที่เราวิเคราะห์แล้วก็นำให้ท่านให้เห็นจุดสำคัญของ SCB นะครับ ก็ยังคงถือต่อไปได้นะครับ มาที่ตัวที่2นะครับ คือ CCET นะครับ CCET วันนี้ราคาของเม็ดเงินมีวิ่งเข้าไป 100.45 million นะครับ โดยบวกขึ้นไป 0.40 สตางค์ราคาอยู่ที่ 5.75 บาทนั่นเองนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป 1%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นมาตั้ง 12%นะครับ และ1 week ที่ผ่านมาบวกต่ออีก 6%นะครับ PE ที่ 21.07 เท่านะครับ มีอยู่ที่ 3.74%มี EPS ที่ 0.06 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 0.13 สตางค์ นี่คือ CCET นะครับ ไปดูจังหวะกราฟนะครับ ราคาก็ sideway ขึ้นมานะครับ ราคากำลัง sideway ขึ้นมา แล้วก็ยืนอยู่เหนือ เส้นกึ่งกลางเป็นราคาขาขึ้นนะครับ แล้วก็ใกล้จะไปชนแนวต้านเส้นสูงสุดของกรอบ linear regression นะครับที่ราคา 6.07 บาทนะครับ ตอนนี้แนวรับอยู่ที่ 5.75 5.75 นะครับ แนวรับ ส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ 6 กว่ากว่า ส่วนแนวต้านสูงสุดก็คือเส้น2และวันที่อยู่ที่ 6.51 คือแนวต้านสำคัญจุดสูงสุดที่ทำกำไรสูงสุดก็คือ 6.51 นั่นเองนะครับ ส่วน stop loss อยู่ที่เส้นด้านล่างสุดของกรอบ Bollinger Band นะครับ คือ 4 บาท 66 สตางค์นะครับ ก็คือมีแนวรับมีแนวต้าน แล้วก็มีแนว stop loss นะครับวันนี้นั้นมีvolume เข้านะครับ เป็นแท่งเทียนเขียวนะครับ เข้าที่ 76.40 million นะครับ ยืนยันเป็นขาขึ้นด้วย RSI ชี้ขึ้น แล้วก็ยืนยันเป็นขาขึ้นด้วย MACD Sideway ยืนอยู่เหนือเส้น Zero ยืนอยู่เหนือเส้น Signal นะครับ Sideway up ขึ้นไป โดยยืนยันอีกครั้งด้วย OBV เส้น OBV Sideway up ขึ้นไป เพราะนั้นยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับ CCET นะครับในจังหวะนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าให้เราดูภาพประกอบชัดๆทุกสิ่งทุกอย่างจาก indicator นะครับ4 indicator ที่บอกว่าราคายังคงมีโอกาสที่จะเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ถัดมาตัวที่ 3 นะครับ นั่นคือ AOT นะครับ AOT วันนี้มีเม็ดเงินเข้าไป 92.22 million นะครับ โดยวันนี้บวกขึ้นไป 0.50 สตางค์นะครับ AOT มาอยู่ที่ 30.75 สตางค์หรือ 30.75 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมา AOT ก็ลบไป 18% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 3% 1 week ที่ผ่านมาก็ลบไป 1.60% นะครับ PE อยู่ที่ 22.47 เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ 2.61%เคยมี EPS ที่ 0.73 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.79 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเอง ไปดูจังหวะของ AOT กันนะครับ จังหวะของเขาก็ยังคง sideway ด้านข้างนะครับ sideway ด้านข้างนะครับ ค่อยๆ ขยับไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นจังหวะอันดีที่ยืนอยู่เหนือเส้น Parabolic SAR แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band บ่งบอกว่าเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ แม้ว่า volume จะเป็น volume สีแดงก็คือขายซะส่วนใหญ่ อยู่ volume อยู่ที่ 8.13 million นะครับ ส่วน RSI ชี้ขึ้นนะครับ ชี้ขึ้นอยู่ที่ 46 นะครับ sideway up ขึ้นไป แต่ว่า MACD ยังคง sideway ขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้น Signal แต่ว่าต่ำกว่าเส้น Zero นั่นเองนะครับ แต่เราก็จะมองออกว่าใน indicator เป็นจังหวะขาขึ้น ยืนยันด้วย OBV Sideway ถึง Sideway up ขึ้นไป เพราะนั้นในแต่ละตัวมี indicator ยืนยันว่ายังคงเป็นจังหวะที่จะเก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับ AOT แม้ว่าส่วนใหญ่นะครับจะ จะ ไม่มีกำไรเข้ามานะครับแล้วก็ ยังขาดเงินจากกระแสเงินสดแล้วก็ จากการใช้หนี้นะครับผ่อนผันหนี้นะครับจาก King Power นะครับก็ลดให้ King Power ไปตั้งแยะแต่ก็ยังคงลดให้ต่อไปนะครับ ก็จับตาดูกันต่อไปนะครับสำหรับ AOT นะครับ ถัดมานะครับเราก็มาดูตัวที่ 4 นั่นก็คือ KCE นะครับ KCE วันนี้ยังคงบวกต่อนะครับแล้วก็บวกแรงไปที่ 0.70 สตางค์นะครับ โดยวันนี้อยู่ที่ 20.90 สตางค์หรือ 20.90 บาทนะครับ โดยนะครับบวกขึ้นไป 33% นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็บวกไปอีก 36% นะครับ1 week ที่ผ่านมาก็บวกไปอีก 12% นะครับ PE อยู่ที่ 17.52 เท่านะครับ มี yield ที่ 5.94% มี EPS ที่ 0.19 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 0.60 สตางค์นะครับ นั้น KCE นี่ก็ เป็นชิ้นส่วนหรือเป็นการ์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่ง เป็นโรงงานที่มีชาวต่างชาติสนใจ แล้วก็เข้าสนับสนุนสม่ำเสมอนะครับตอนนี้ก็ราคาก็กำลังพุ่งขึ้นไปสาดทะยานขึ้นไปนะครับ โดยนะครับ เห็นว่าจังหวะตอนนี้แนวรับนะครับอยู่ที่ 20.90 บาทนะครับ ราคาก็กำลังพุ่งทะยานขึ้นไปต่อ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะไปชนเส้น200วันที่ 24.303 บาทนะครับ แม้ว่าวันนี้จะมี volume เป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับมี volume ขายส่วนใหญ่อยู่ที่ 15.58 million นะครับแต่ว่า RSI ขึ้นไปชน overbought ที่ 74 นะครับทะลุ sideway up ขึ้นไป MACD ยังคงพุ่งขึ้นต่อนะ MACD ยืนอยู่เหนือเส้น Signal ยืนอยู่เหนือเส้น Zero นะครับเป็นจังหวะยืนยันว่าเป็นขาขึ้น เช่นเดียวกันกับ OBV ยืนยันว่า Sideway up ขึ้นไป เพราะนั้นจากตรงนี้จะเห็นว่ามีตั้ง3 indicator นะครับก็คือ Parabolic SAR แล้วก็ MACD แล้วก็ OBV แล้วก็ RSI ชี้ขึ้น 4 indicator นะครับแต่ว่าตัวที่ชะลอตัวก็คือตัว most active volume นั่นเอง เพราะนั้นยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะ over ขึ้นไปนะครับ oversold overbought อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่ายังคงเก็งกำไรได้ต่อไป เพราะว่า เส้น2และวันยังคงอยู่ห่างจากเส้น2และวันนะครับ ก็คือ ตัวต้านทานนะครับที่ 24 บาทนะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือ KBank KBank วันนี้มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น 10.64 million นะครับบวกขึ้นไป 0.50 สตางค์นะครับราคามาอยู่ที่ 156 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมา KBank ลบไป 3% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 0.32% 1 week ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 0.32% นะครับ PE ที่ 7.53 เท่านะครับ มี yield ที่ 7.72% มี EPS ที่ 5.67 สตางค์ต่อหุ้นนี่คือกำไรสุทธินะครับคือ 5.67 นะครับส่วนการปันผลที่ 2.50 สตางค์ ไปดูจังหวะกราฟของ KBank นะครับราคายังคงเบียดและยืนอยู่เหนือเส้น200วันไปได้นะครับ สามารถยืนเหนือเส้น200วันไปได้ราคาอยู่ที่156นะครับส่วนเส้น200วันอยู่ที่ 155.16 สตางค์นั่นเองนะครับ ราคายังคงเป็นจังหวะขาขึ้นยืนยันจาก parabolic SAR นะครับรองรับจุดไข่ปลาอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ราคาขึ้นไปชน เส้นกึ่งกลาง linear regression แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band เพราะนั้นราคาจะ sideway up ขึ้นไปได้ต่อวันนั้นเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ KBank โดยแม้ว่า volume จะเป็น volume ขายสีแดงนะครับส่วนใหญ่ มี volume อยู่ที่ 5.06 million นั่นเองแต่ว่า RSI sideway up ขึ้นไปนะครับอยู่ที่ 52 นะครับ MACD ก็ยืนยันเป็นจังหวะขาขึ้นยืนเหนือเส้น Signal แต่ว่า อยู่คาบลูกคาบดอกอยู่ที่เส้น zero พอดีนะครับ ยืนยันขาขึ้นด้วย OBV sideway up ขึ้นไปเพราะฉะนั้น ตัวนี้ มี volume ว่าเป็น indicator ขาขึ้นยืนยัน สี่ตัวก็คือจะเป็น Parabolic SAR เป็น RSI เป็น MACD แล้วก็เป็น OBV นะครับเพราะนั้น ยืนยันว่าเก็งกำไรและทนถือได้ต่อไปสำหรับตัว KBank ทำกำไรได้นะครับก็ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาดูดีๆนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ